พี่น้อง พาพี่พาน้องมาหาเก็บปูพี่น้อง หาเก็บปูนาปูนาหน่อยนะพี่น้องนี่นี่อุ๊บ ปูนาหน่อยพี่น้อง มามามา เอฟ ซี มาเก็บปูนาครับ ก้านปูนาครับโอ้ยเออเออเออ อุ้ย ตัวงามเลยพี่น้องเออเออเออ โอ้ไม่ธรรมดาเด้พี่น้องนี่ <laughs> โอ้คักคักขนาดเลยปูนามีตัวงามๆเลยครับ ผู้ดี กินกับ ตับหุ่งไหมครับนี่ นี่ นี่เออเออเออ เอ้ยกัดมืออุ้ยออกไปแล้วพี่ น้อง อุ้ย ตาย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  ลองหน่อยกันนะพี่น้อง อุ้ยมีปูนาล้วนครับ ปูนาล้วน เป็นไงมันบ่เดี๋ยวนี้ โอ้เบิ่งดู เออทั้งหอยทั้งปูพี่น้องฮะ เฮ้ย หาเก็บหอยเก็บปูหอยหน้าด้วยพี่น้อง หอยหน้า ปู ปูปู จะใส่งามๆอู้ยสอง สองเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ย เสียนคูปูครับพี่น้อง มาพี่ซี่ มาเก็บปูหน้าน้ำกันครับ นี่อ่ะ โอ้ยปูหน้าพี่น้อง คักขนาดเลย แล้วเก็บปูหน้า นี่คือปลาอยากจะของพี่น้อง ปูนะหอยไหม ปูก็มี ปูขนาดหอย นี่เอาเอาเออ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 นั่นไปเร็ว ปลา ปลาข้อน้อยก็มีบ้านี่ นี่ปลาข้อน้อย เออ จับได้บ่อึ๊บ อึ๊บอู้บ่ได้เออเออปูกัดมืออ๋อ โอ้ย ปูหนีบมือ โอ้ยบ่แม่นมันท่าดอกแนวนี่จับปูมือเดียว นั่นนั่นนั่นนี่ปาน นั่นนั่นนั่น จะใส่งามๆเลยพี่น้องเลย พอดีกินก็ตำบักหุ่งพอดีดองนะ เก็บไปดองให้พี่น้องเนาะ ฮึบม่วน โอ้ธรรมดา เสี้ยนหาปูพุ่นเนี่ย ไป หาอยู่หากินย่ำแรงมื้อนี้มาหยอดน้ำ เอ๊ะน้ำกรดพี่น้องมาหยอดยางนะครับ มาหยอดยาง กินข้าวแรกแล้วก็เลยมาหาอยู่หากินน้ำนั่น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  นั่นนั่นนั่น อืมปลาดุกน้อยพี่น้องนี่ ปลาดุกน้อยสองตัว ในตัวนึงใส่ปุ่นนี่เดี๋ยวล่ะ เอาใส่ละโอ้นี่ นี่นี่ปลาดุกหน้าหน่อย โอ้ท่านใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ท่านได้ยานมอยู่ <laughs> ไป มาหยอดยางพี่น้องเอ้ยบ่ท่านได้เศร้าหน่อยอยู่ สี่ทุ่มแล้ว สามสี่ทุ่มแล้วพี่น้องนี่ ท่านได้เศร้าอยู่ ปูกันหลาย อันนี้แห้งคักนะพี่น้องนี่น้องนี่ มาเบิ่งกันท่านผู้ชมเฮา นี่ ปลาดุกกับพ่อปลาดุก ปูกับพ่อปูบ่ดิ มี หลายพี่น้องสุดยอดเลย ถามแม่บ้านก่อน อ่ะว่ามีแนวใส่ อึ๊บ เออเอออุ้ยกัดมือพี่น้อง อุ้ยปูปูอุ๊บอึ๊บอุ้ยไปแล้ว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 
เก็บไปเก็บมาถึงขาด
ใส่น้องมันโอ้ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยองมันพี่น้อง อึ๊บ อุ๊บนี่เออเออเออหนีมือเอ้ยหนีมือพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่คือดอกแนวนี่ โอ้ย จับปูมือเดียวมันบ่ทาดอกพี่น้อง บ่แม่นว่าจับปลามือเดียวเด้พี่น้องเอ้ยจับปูมือเดียวกับบ่แม่นธรรมดา โอ้ยหนีบมือพี่น้องเก็บแล้ว เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเหยียบปู บ่ได้มันกัดมือมันหนีบมือ พี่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  นี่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 
รถมันน่าจะให้มันกัดไปเลย
โอ้ยพุ่นน่ะ แดงไปเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย ตัวน้อยๆก็มีฤทธิ์มีเดชเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อมีหอดปลากดตัวนี้ ปลากดน้อยก็มีบาทนี่ เฮ้ยปลากดน้อยพี่น้องเอ้ย มันแต่ยังสวนยางจะคล้องนะครับนี่ นี่ปลายางจะคล้อง เอาหาอยู่หากินมืดนะครับ ช่วงนี้น้ำแกงขึ้นนะครับ น้ำขึ้นน้ำท่วมนะครับ ฟังแล้วคุณน้ำท่วมนะครับนี่ หอยกับมี พี่ปูไหม พี่พี่ในตัวเป็นไงเลย พี่พี่โอ้ย เก็บแล้วล่ะพุ่นพุ่น ใจงมงมอยู่ บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย ให้เซียนเพิ่นจับซะ อืมเซียนปูเด้ ถ้าแต่เก่ากับห้วย ก้นปูขายนี่คือห้วยพอได้ไปโรงเรียนย้อนอยู่เด้เพิ่นนี่ก็ได้ อ่ะ ในบ้านก็เก่งอยู่เด้ก้นปูนี่ห้วย ขายแรงละสองสามร้อยอยู่เด้ ปูหน้าพี่น้อง พี่พี่มาทางพี่ พี่พี่พี่ สองตัวเครื่องหอยสลิ พี่ อืมไผ่ซี่เหรอ พี่ พี่ พี่พี่ นี่สองตัวเลยในป่าน เอ้าเก็บอยู่บ่ นึกว่าจะมูแท้ โอ้ยพี่น้องบ่ทาตัวแนวนี้ นี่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  คลิปนี้คือจิโดนอยู่เนาะพี่น้องเด้อเก็บปู กำลังมวน เจ็บมือ โอ้ย เอาไปทอดกรอบแล้วพี่น้องเนาะ นี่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 ในปลานี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งในปลานี่ เอาพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะท่านผู้ชมนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับดึกแล้วพี่น้อง